เป็นทีมที่แข็งทีมหนึ่งเลยครับ ถึงเราจะชนะมารอบที่แล้วแต่เลขสองเราก็ประมาทไม่ได้ครับ
ก็เป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับ แต่เสียดายฟอร์มไม่คงที่สักเท่าไหร่
ต้องระวังจังหวะใส่สุดของทีมเขาครับผม
ก็ทีมเขาโหดทุกคนเลยครับ ก็ต้องระวังมากๆครับ ไม่เอาแบบอ่อนๆไปก่อนไงพี่
ไม่อยากพูดอะไรมาก อยากปะทะแล้วครับ
นี่ขนาดไม่อยากพูดอะไรมากแล้วเนี่ย
หมูกระทะคราวก่อนก็อร่อยดีนะ คราวนี้ขอกินอีกรอบละกัน
กินไข่ไปก่อนเถอะ เดี๋ยวจัดให้
กระต่ายคลั่งจะกัดหมูอีกรอบเตรียมตัวได้เลย
อ๋อเหรอครับ งั้นก็พยายามเข้านะ
รอบนี้เตรียมตัวให้ดีนะครับ ขอเอาคืนหน่อยเหอะ
เราจะรอนะครับเย้
ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะ บอกเลยหนังคนละม้วน